Jag har lite socker kvar. Hela jävla bilen, jag flera hundar i bilen. Det var alla jävla hålar på den. Den där geggan som är här, är det någonting du ska ha eller?
Förlåt?
Den geggan du har här. Jag vet inte vad det är för något. Du har gegga där.
Ja.
Och fisksås eller någonting. Geggamoja. Geggamoja. Geggamoja.
ทำ köttbullar ค่ะท่าน ทำอาหาร köttbullar เป็นซื้อ köttbullar <laughs> เป็นอาหารประจำชาติค่ะท่าน อาหารสวีเดน วันนี้เป็นวันสำคัญ วันคริสต์มาสค่ะท่าน อาหารคริสต์มาสเนาะ อาหารประจำชาติเพิ่น จะได้กินเฉพาะงาน อาหารนี้เพิ่นจะเฮ็ดเองนะท่าน <laughs> นี่ค่ะ มันจะเป็นหมูบดนะท่านนะ หมูผสมเนื้อ เขาเรียก blandfärs blandfärs คือเนื้อบดผสม ก็คือเนื้อวัวครึ่งหนึ่ง เนื้อหมูครึ่งหนึ่งอะค่ะท่าน แล้วเขาก็จะมาเอาผสมส่วนผสมใส่กันกับเกลือพริกไทย มีไข่ด้วย มีเม็ดข้าวที่เขาใส่มีส่วนผสมหลายอย่างอะท่าน เดี๋ยวข้าน้อยจะเขียนลงไปใต้คลิปนะคะท่าน ให้ท่านไปอ่านเอา วิธีทำ köttbullar Köttbullar บ้านเรามันก็ลูกชิ้นนะท่านลูกชิ้นแต่ว่ามันก็ไม่เหมือนกันเนาะคล้ายๆกัน การส่วนผสมจะไม่ เหมือนกันหมดทุกอย่าง Köttbullar นี่ สวีเดนเขาจะไม่มีการใส่ เขาจะไม่ใส่ชูรสไม่ใส่รสดีค่ะท่าน ประมาณนั้น ดังนั้นเขาจะมีการที่ว่า ใส่แค่เกลือน้ำตาลนิดๆอย่างเงี้ยค่ะท่านเพื่อตัดรส น้ำนี่ก็ อาหารนี่ก็กินเฉพาะฤดูเทศกาลค่ะท่านอาหาร ก็เรียกอาหารเทศกาลค่ะ <laughs> ดูไปนะคะท่านเผื่อท่านเอาไปทำขายได้นะท่านนะ คนไหนที่มีแฟนคนยุโรปเนาะเขาจะ คือสวีเดนนะเนาะ ทำไมเขาไม่ ใช้เครื่องไม่ใส่ถุงก็คือ มันเป็นอาหารพื้นบ้านนะท่าน บ้านๆเลยทำถ้าทำดีเกินสวยเกินมันก็ไม่ได้เป็นอาหารพื้นบ้านถามพ่อใหญ่นะ <laughs> อันนี้ก็ถามอยู่นะว่าทำไมเราไม่ซื้อสำเร็จ พ่อใหญ่ก็บอก แต่งั้นเขาจะเรียกว่าอาหารพื้นบ้านหรือแกบอก <laughs> น็อกเลย เจอคำถาม คำตอบโอ้ใช่เลยท่านเลย มันเป็นอาหารพื้นบ้านไง มันก็เลยต้องทำแบบบ้านๆ <laughs> อาหารประจำพื้นบ้านเขา ส่วนผสมนี่ข้าน้อยไม่ได้ทำเองนะพ่อใหญ่เขาทำ ส่วนผสม เรียบร้อยแล้วข้าน้อยก็จะเป็นคนทอดให้แก เพราะแกบอกแกทอดใจร้อน แกนี่จะทอดดำหมดเลยนะ <laughs> ข้าน้อยก็กินไม่ได้แล้วแกทอดจนดำหมด อาหารพื้นบ้านอาหารเทศกาลเขาเรียก Köttbullar ก็มีขายตามร้านค้าทั่วไปค่ะท่าน köttbullar แต่ อาหารตัวนี้ köttbullar ตัวนี้เขาจะนานๆเขาจะทำที เขาจะทำกินเฉพาะ หน้าเทศกาลนะท่าน เหมือนวันคริสต์มาสหรือวันฤดูร้อนเนี่ยหน้าฤดูร้อนเทศกาลฤดูร้อน เขาจะได้กินกัน วันนี้เป็นวันคริสต์มาส วันคริสต์มาส วันปีใหม่ เราจะได้กินกันค่ะท่าน ส่วนนี้ข้าวน้อยก็ได้ทอดไปแล้ว นี่ค่ะท่าน สวยไหมคะ <laughs> นี่แหละท่าน อาหารเทศกาล วันคริสต์มาสค่ะท่านอาหารพื้นบ้าน อาหารวันเทศกาลของเขา เขาทำแบบบ้านๆเนี่ยท่าน แล้วก็หยอดลงไป หยอดลงไป ไม่พิถีพิถันก้อนใหญ่มั่งก้อนเล็กมั่ง <laughs> เขาบอกว่าทำกินกับมืออร่อยแล้วใช้มือทำอร่อย นี่เขาก็อบมัน เดี๋ยวมาดูกันค่ะท่านอาหาร เราจะโชว์พี่น้อง อาหารเทศกาล วันคริสต์มาสวันยูน วันยูนก็คือ ภาษาของสวีเดนเนาะยูล แต่ว่าทางยุโรปเขาก็คริสต์มาสแล้วแต่ คำพูดคำ นั่นไม่เหมือนกันแต่ การเป็นอยู่หรือว่า ก็ เนาะ เขาก็ ทั่วโลกอะท่าน อาหารยูนอาหารคริสต์มาส นี่เราทำ köttbullar ให้พี่น้องชม <laughs> อ่ะไว้ก่อนเต็มหม้อแล้วท่าน ล้างมือบ่อยๆติดมือ เอาเห็นแล้วทีนี้เห็นแล้วทีนี้ เอาซ่อนแล้วซ่อนแล้ว <laughs> น้ำดื่มน้ำดื่ม อ่ะคลิปนี้ก็นานแล้วท่าน เดี๋ยวข้าน้อยก็จะถ่ายให้ดูอีกรอบ สวยอะท่าน กำลังเหลืองเชียว เอามาดูกัน ตึ๊ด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  นี่ค่ะท่าน เดี๋ยวจะ ตัวไหนเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะท่านนะ เดี๋ยวข้าน้อยจะทำให้ดู นี่ค่ะท่าน นี่ค่ะท่าน ไปแล้ว ไปแล้ว นี่ค่ะท่าน สวยงามตามท้องเรื่องค่ะท่าน อ้าว